ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย กราบขอโอกาสแสดงธรรมในช่วงค่ำครับ ในวันนี้นะก็ตรงกับวันจันทร์ ในที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นธรรมะในยามค่ำคืนกันณสวนธรรมอารี แล้วก็เป็นยังไงกันวันจันทร์นะวันทำงาน ญาติโยมส่วนใหญ่ก็มีกิจหน้าที่ ต้องไปทำนะกันตาม นะตามวันทำงานกัน นะมีหน้าที่อะไรนะแล้วก็มัน ให้ระลึกไว้ด้วยว่าก็ธรรมะก็เป็นหน้าที่อยู่แล้ว เรามีกิจการงานอะไรที่ต้องทำ นะทำไปด้วยใจที่ ไม่ได้อยากนะอยากมีอยากได้ ทำไปตามหน้าที่หน้าที่เขาว่าอย่างนั้น ก็ทำไปแบบนั้นนะ นะใช้ การปฏิบัตินะหน้าที่ก็เป็นกิจการงานอันหนึ่ง ก็เป็นการปฏิบัติธรรมเหมือนกันนะธรรมะก็เป็นหน้าที่ นะขึ้นชื่อว่าเราทำหน้าที่อยู่ก็เหมือนเป็นการปฏิบัติธรรมไป ทำไปก็ด้วยใจที่ปล่อยวางนะ ไม่ได้อยากมีอยากได้นะ อยากไปใจก็ทุกข์เปล่าๆ ถ้าใครทำงานประจำเนี่ย นะทำไปด้วยใจที่เครียดนะ เครียดกันไหม นะเครียดไปก็เงินเดือนก็เท่าเดิมนะโยมไม่ต้องอะไรมาก ก็ปล่อยวางบ้างดีกว่าเราทำไปก็ด้วยนะ อย่างน้อยมีกำลังใจทำงานกันบ้าง ไม่ต้องอยากมากก็ได้ พอสุดท้ายไปก็เท่าเดิมนะเพิ่มเติมมาใจเราก็ทุกข์เปล่าๆหรือใครนะธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็ มองนะว่าทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นบ้าง เพราะว่าการงานอะไรก็ต้องทำอยู่แล้ว ประโยชน์ตรงไหนที่มันช่วยเหลือกันได้เนี่ยคำนึงถึงว่า ช่วยเหลือให้ลูกน้องก็มีการงานทำบ้าง นะให้เขามีเงินทองนะไป เรียกว่าเลี้ยงดูครอบครัวเนี่ยมองแบบนี้ก็ได้ ใครเป็นลูกจ้างก็ตั้งใจทำงานนะงานก็เหมือนการปฏิบัติไป นะสังเกตแล้วกันว่าอารมณ์โลภอารมณ์โกรธอารมณ์หลงเนี่ย ที่มันเกิดขึ้นระหว่างวันเนี่ยส่วนเกินทั้งนั้นนะ จริงๆหน้าที่เขาไม่ได้ระบุไว้นะว่าให้ทำแบบนี้แล้วให้มันมีอารมณ์มาร่วมด้วย จะมีบริษัทไหนไหมล่ะแบบว่า มาเลยนะเขียนเป็นไอ้นี่มาเลย ระเบียบข้อปฏิบัติมาเลยว่า ทำแล้วต้องเครียดนะ ให้มันอยากมีอยากได้กันไว้ก่อน เนี่ยอะไรไม่ได้ดั่งใจก็โกรธกันเลยนะซัดกันให้เต็มที่ แต่ก็ไม่มีหรอกนะแต่มันรู้แล้วว่ามีไปมันก็ทุกข์ร้อนกันเปล่าๆแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเราก็ทำกันแบบนั้นนะ เนี่ยเราคล้ายๆว่าก็ว่ากันตามเนื้องานแล้วกันนะ ค่อยๆสังเกตอารมณ์ไปด้วยนะเราถือว่า ก็เป็นนักปฏิบัติกันทั้งทีเนี่ย ก็ให้การปฏิบัติมันไม่ได้จบแค่ ว่าช่วงเช้า เจ็ดโมง ช่วงค่ำหนึ่งทุ่ม เราปลีกตัววิเวกออกมานั่งฟังธรรมกัน เดินจงกรมนั่งสมาธิ เนี่ยก็ต้องขยายเวลาการปฏิบัติให้มันครอบคลุมไปทั้งวันนะ เรามีกิจหน้าที่อะไรเนี่ยก็ทำไป ทำไปก็ถ้างานไหนมันต้องใช้ความคิดมากนะเราก็อุทิศ นะให้ใจมันฝากไว้กับหน้าที่เลย เนี่ยก็จิตก็อธิษฐานการงานเนี่ยก็เป็นหนึ่ง ในการวางใจได้นะ อธิษฐานอยู่กับการงานไปมีอะไรก็ทำไป จะสังเกตว่าถ้าการงานเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปเพื่อการเบียดเบียนเนี่ย ใจเรามันก็ทำไปด้วยความเพลินนะเพลินในงานไป บางทีทำไปก็รู้เนื้อรู้ตัวไปด้วยนะงานไหนที่มันไม่ได้ใช้ความคิดมาก กิจวัตรอะไรต่างๆนะใครเป็นแม่บ้านเนี่ยก็ง่ายเลย เนี่ยก็เรียกว่าใช้งานแต่เป็นการปฏิบัติ ไม่ได้ว่าใช้กายนี้ให้มันอยู่แค่เดินจงกรมนั่งสมาธิ ให้มันสูญเปล่าไปเรามีหน้าที่อะไรเราก็ทำไปนะ แม้แต่ใครเป็นนักบวชเองก็ตามเนี่ยอยู่วัดเนี่ยอยู่ตามสถานที่ปฏิบัติ กฎระเบียบข้อวัดอะไรเขาก็ว่ากันตามนั้นนะ ไม่ใช่ว่าเราก็มาปฏิบัติกันลูกเดียวเลย ซึ่งถ้ามันไม่ได้มีการงานอะไรแบบนั้นเนี่ยช่วงเวลาที่มันหลีกเร้นได้ นะใจมันก็ตั้งหลักได้ง่ายเนี่ยก็ควรทำไว้ก่อน แต่ถ้ามีนะมีการงานอะไรแล้วใจเนี่ยเอ๊ะไม่อยากทำนะ น่าเบื่อนะต้องไปทำอะไรมาอยากปฏิบัติดีกว่า อันนี้เนี่ยวางใจแบบนี้นะอยู่ไหนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนปฏิบัติหรอก ไม่ว่าจะมานั่งปฏิบัตินั่งสมาธิกันไปเลยเนี่ย วิ่งหนีออกจากงานมานั่งสมาธิไปเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่การปฏิบัติหรอกนะ แต่ใจมันทำด้วยตัณหาเนี่ย ไม่อยากทำงานไม่อยากทำนู่นทำนี่เนี่ยอยากจะปฏิบัติ การนักปฏิบัติจริงนะอยู่ไหนมันก็ต้องเหมือนปฏิบัติอยู่แล้วนะ มีข้อวัดมีอะไรที่ต้องทำเนี่ย ถ้าใครวางใจว่าปฏิบัติอยู่ตลอดเนี่ย เรียกว่าข้ออ้างมันไม่มีนะ ในการปฏิบัติเนี่ยก็ต้องอาศัยปัญญานำเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเรามาเนี่ยนั่งทำกันเนี่ยตรงๆไปเลยนะดุยๆทำกันไปเลย ซึ่งถ้าไม่มีปัญญามาประกอบในการนำทางเนี่ย ก็เรียกว่าทำไปเนี่ยบางทีเอ๊ะไม่รู้มันก้าวหน้าหรือมันถอยหลังเนี่ย ก็ต้องสังเกตแล้วกันนะสังเกตว่าการปฏิบัติเนี่ยการปฏิบัติเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนเป็นการเดินทางแล้วกัน เป็นคำบาลีก็ปฏิปทานะก็เป็นการที่ เราก็เดินทางเนี่ยไปจุดหมายอันหนึ่ง จะเป็นทางโลกก็ตามเนี่ยก็ใช้ว่าปฏิปทาก็ได้ แต่การปฏิบัติในทางธรรมเนี่ยมันเป็นการเดินทางทางจิตใจเนี่ย ซึ่งถ้ากายเนี่ยก็ต้องคอยสังเกตเหมือนกันสำรวจไปด้วย อย่างน้อยจะปฏิบัติเนี่ยให้มีปัญญานำไว้ก่อน ถ้าไม่ได้มีปัญญานำเนี่ย อะไรที่ทำเนี่ย บางทีนะมันประกอบไปด้วยความหลงได้ ศีลถ้าไม่ได้ปัญญานำเป็นยังไงล่ะ บางทีทำไปเรายังไม่รู้เลยนะว่าที่สมาทานรักษาศีลกันเนี่ย ทำไปเพื่ออะไร ถ้าคนที่เขาไม่รู้นะ เขาเข้ามาสู่การปฏิบัติเลยเนี่ย อย่างหลายๆคนก็จะคุ้นๆนะกับคำที่เรียกว่า ศีลสมาธิปัญญาเองก็ตามเนี่ย หรือว่าเป็นไตรสิกขานะ แต่ว่าถ้าเราเทียบ กันในอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ย สัมมาทิฏฐิเป็นองค์นำก่อนนะ ท่านเอาปัญญามานำก่อนนะ สัมมาทิฏฐินะตามมาด้วยสัมมาสังกัปปะ มีความเห็นถูกนะก็ค่อยดำริถูก แล้วที่เหลือค่อยเป็นเรื่องของศีลแล้ว เรื่องของคำพูดก็ดี การกระทำการเลี้ยงชีวิตเนี่ยก็เป็นเรื่องของศีล จะเห็นว่าศีลมันตามมาทีหลังนะ ปัญญาเนี่ยนำซะก่อนเลย แต่ถ้าไม่ได้มีปัญญานำเนี่ยในส่วนของศีลเนี่ย เราสมาทานกันไป เอ๊ะ ทำไปทำไม บางคนถ้าทำไม่ถูกเนี่ย เกิดเป็นว่าเราเก่งอีก เอ๊ะ เรารักษาศีลข้อนั้นได้ ข้อนี้ได้ ซึ่งก็ถ้าไม่ได้มีปัญญานำเนี่ย ไม่รู้ว่ารักษาไปทำไม รักษาเพื่อให้มันเกิดตัวตนขึ้นมานะว่า เออ เราเป็นคนดี เราทำแบบนู้น ทำแบบนี้ได้ เป็นข้อวัดเนี่ย เป็นธุดงควัตรก็ดีเนี่ย ถ้าไม่ได้มีปัญญานำเนี่ย ก็เรียกว่าทำไปนะ มันก็ยังไม่ครบองค์ประกอบแล้วกัน ถ้าถามว่ามันได้อะไรไหม มันก็ได้แหละ อย่างน้อยเนี่ย มันได้การฝึกแล้วกันนะ ฝึกการฝืนเนี่ย แต่ถ้าปัญญาเนี่ยไม่ได้นำซะก่อนเนี่ย มันเป็นการถือศีลนะ โดยอุปทานไปด้วย ถือไปนะ คิดว่าตัวเองเก่งเนี่ย ตัวเองทำแบบนั้นได้ ทำแบบนี้ได้ เนี่ยมันก็มีนะ ปัญญาเลยสำคัญมาก ทีนี้ถ้าไม่ได้ขยับเนี่ยข้ามไปเลยเนี่ย ไปอยู่ส่วนสมาธิเองก็ตามเนี่ย สมาธิที่ไม่ได้มีปัญญานำเนี่ย ก็เป็นสมาธิที่ก็ไม่รู้ว่าใช้เพื่ออะไรเหมือนกัน ก็จะเป็นเหมือนนักบวชใน ครั้งสมัยพุทธกาลที่ก่อนหน้านี้เขาก็มีการประพฤติปฏิบัติสมาธิอะไรกันอยู่แล้วนะ แต่ว่าเป็นไปนะเพื่อการเกิดอยู่นั่นอีนั่นแหละ แต่ให้เกิดเป็นพรหมบ้างเนี่ยเขาก็จุดมุ่งหมายนะของ คนในยุคนั้นเนี่ยก็ให้เป็นหนึ่งเดียวนะ เป็นหนึ่งเดียวกับพรหมไป ก็ถือว่าเป็นเทพสูงสุดแล้วกันเนี่ย การได้ปฏิบัติเนี่ยมันจะมีคล้ายๆว่า มีเจตนาในการกระทำอยู่ตลอด เพื่อให้เข้าถึงสภาวะนั้นสภาวะนี้ เราจะสังเกตว่ามีแต่การให้เราไปเป็นทั้งนั้นเลย ให้เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น หรือบางคนมา ตั้งใจว่าปฏิบัติเนี่ยจะไปเอาคุณวิเศษกันซะแบบนั้น ซึ่งถ้าตั้งแบบนี้นะ บางทีทำไปมันก็ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าสิ่งที่มันค้างกันอยู่ก็คือว่า มันก็ได้นะสิ ถ้ามันได้แบบนั้นเนี่ยมันจะวางทำไมล่ะ แต่มันก็ไม่ได้เป็นไปเนี่ยเพื่อการสละละวางจริงๆ ถ้ามันไม่ได้มีปัญญานำ ถ้าถามว่ามีปัญญานำแล้ว พวกนี้ไม่มีเหรอ ก็มีนะ แต่ไม่ได้ยึดถือนะ ดูตัวอย่างพระอรหันต์ ในยุคสมัยพุทธกาลก็ได้เนี่ย หลายๆท่านนะ อภิญญาคุณวิเศษอะไรก็มีนะ ก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ ไม่ได้ใช้อะไรให้มันเอาเข้าตัวเลย แต่ถ้าเป็นยุคนี้เนี่ย เราวางไว้ก่อนดีกว่า พวกนี้เนี่ย เรียกว่ายุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปนะ เราปฏิบัติระยะเวลามันก็น้อย ช่วงชีวิตเรามันก็ไม่ได้ยืนยาวเหมือนคนสมัยก่อน คนสมัยนู้นเนี่ยอายุร้อยปีอะไรก็เป็นเรื่องอาจจะปกติ สำหรับยุคนี้เนี่ย เอาแค่ว่า ห้าสิบหกสิบ ได้เนี่ย ก็ถือว่ากำไรชีวิตแล้วนะ แล้วก็อย่าไป ขวนขวายอะไรที่มันไม่ได้ให้คุณค่ากับชีวิตมากละกัน แต่ได้ยินว่าการประพฤติปฏิบัติมาก็ปัญญานำไว้ก่อนดีกว่า ปัญญานำไว้แล้วดีอย่างไรนะ เนี่ยทุกอย่างมันก็ค่อยๆเป็นไปเพื่อการละวาง เราดูในอริยมรรคมีองค์แปดนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน ก็เป็นธรรมสำคัญนะ อริยมรรคมีองค์แปด สิ่งที่พระพุทธองค์ท่านได้ตรัสรู้มาเนี่ย ในวันที่ได้ตรัสรู้ธรรมเนี่ย ก็คืออริยสัจสี่นะ แต่คราวที่พระพุทธองค์ท่านได้ไป เดินทางไปประกาศธรรมเนี่ยให้ พระปัญจวัคคีย์เนี่ย ก็ไปสอนก่อนเลยเรื่องทางสายกลาง ทางสายกลางนั้นก็อะไร ก็อริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยแหละ อริยสัจสี่สำคัญนะ แต่ว่าอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ย ก็เป็นเส้นทางที่มันจะเป็นไปเพื่อให้ตรัสรู้อริยสัจสี่นั่นแหละ ก็ถ้าปัญญานำแล้วเนี่ย สัมมาทิฏฐิเป็นองค์นำเนี่ย อย่างน้อยตั้งไว้ในใจไว้ก่อน แค่รู้แล้วว่าอะไรเป็นทุกข์เนี่ย อะไรเป็นเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ อะไรเป็นทางดับทุกข์เนี่ย อะไรเป็นหนทางให้เข้าถึงความดับทุกข์ แค่รู้แค่นี้นะ เรียกว่าหนทางมันก็เปิดกว้างแล้วนะ อุปสรรคมันก็น้อยแล้วล่ะ เรียกว่าการใช้ชีวิตเราแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็น คนก็ดีนะ เป็นสัตว์ก็ดี เป็นอะไรที่ดูเหมือนจะไม่มีชีวิตก็ดีเนี่ย เขาก็ต้องดำเนินอยู่ในเส้นทางที่ ก็ต้องมีปัญญานำอยู่แล้วนะ ต้องมีความรู้นำไว้ก่อน แต่ว่าปัญญาเนี่ยจะใช้ในแง่ที่ว่าเป็นปัญญาทางโลกก็ได้ ปัญญาทางธรรมควบไปก็ได้ อย่างน้อยต้องรู้ไว้ก่อนนะ ถ้าไม่รู้ว่า จะทำอะไรเนี่ย มันทำไม่ได้ เรียกว่าองค์ประกอบในการใช้ชีวิตหรือการปฏิบัติเองก็ตามเนี่ย ก็ต้องมีปัญญานะนำมาก่อน อันที่สองก็ต้องตามมาด้วยเจตนานะ เจตนาก็ตามมาว่ารู้ก่อนว่า อะไรที่ควรทำแล้วทำแล้วทำอย่างไร พอรู้แบบนี้ได้ รู้ได้ก็ค่อยจงใจไปทำ จงใจทำนะ มันค่อยออกมาเป็นการกระทำเนี่ย ต้องครบสามองค์ประกอบนี้ก่อนนะ การใช้ชีวิตเองก็ตาม การปฏิบัติเองก็ตาม ปัญญาก็เรียกว่าความรู้ก็ได้ บางทีก็อาจจะไม่ได้ใช้ในทางธรรมนะ รู้อย่างไรล่ะ บางทีเรื่องบางเรื่องก็ไม่ต้องสอนเหมือนกัน เราเคยเห็นต้นไม้ไหม คิดว่าต้นไม้เขารู้ไหมว่าต้องเอาชีวิตรอดอย่างไร บางต้นเนี่ย ต้นกระบองเพชรก็ได้เนี่ย เอาไปอยู่กลางทะเลทรายเลยเนี่ย เขารู้ไหมต้องไปหาน้ำทางไหน เนี่ยรากเขาก็ใช้ไป มี กระบวนการอยู่แล้วนะ ตามธรรมชาติสิ่งสิ่งนี้ พอรู้แล้วว่าต้องไปหาน้ำทางไหน ในแดดมากน้ำก็น้อย จะปรับตัวอย่างไรให้มันพออยู่ได้ แล้วก็ลดใบไปให้มันกลายเป็นหนาม เนี่ยเจตนามันก็ค่อยเกิดมาในกระบวนการนั่นเองอยู่แล้วนะ แม้จะเป็นสิ่งที่ว่าเป็นต้นไม้เองก็ตาม แต่ทีนี้กระบวนการในการปรับเนี่ยมันก็ค่อยวิวัฒนาการไปแล้วกัน เราจะเห็นว่ามันต้องรู้ก่อนนะ รู้โดยธรรมชาติด้วยนะ มันเป็นองค์ประกอบ เป็นกระบวนการที่มันเกิดขึ้น ตามธรรมชาติอยู่แล้ว แม้แต่สัตว์เองก็ตามเนี่ย เคยเห็นสัตว์มันป่วยไหม เป็นหมาแมวเนี่ยมันป่วย มันไปทำอะไรนะ มันก็รู้ตัวก่อนนะว่า เออ แบบเนี้ย อาการมันไม่ค่อยดีแล้ว มันต้องไปหาทางเอาชีวิตรอดอยู่ เรียกว่าความรู้นะ ความรู้ที่มันมีอยู่ในตัวอยู่แล้วเนี่ย รู้ที่จะรักษาเอาตัวรอดเนี่ย มันมีอยู่ในทุกจิตอยู่แล้ว ก็รู้แบบนี้นะ มันรู้แบบนี้มันก็ต้องเจตนาก่อนว่า เออ จะ ประคองชีวิตอย่างไรได้ เคยเห็นแม่หมาแมวบางที ไม่มีคนไปดูเนี่ย มันก็ไปกินหญ้านะ จะเห็นบ่อยเนี่ย บางทีเขาเดี๋ยวนี้เขามีหญ้าแมวมาให้ด้วยนะ หญ้าแมวเพื่อกินมาแล้วมันก็คลายๆออก คล้ายว่าอ้วกออกมา เอาพิษออก จะเห็นว่าไม่มีใครไปสอนมันนะ แม่มันสอนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่า ส่วนใหญ่เนี่ยมันดูแลเอาชีวิตตัวเองรอดกันได้นะ เป็นหมาเป็นแมวเป็นสัตว์อื่นก็ตาม ไปกินหญ้า กินหญ้าให้มันคายออกมา แต่ตอนเด็กๆก็สงสัยนะว่า เอ๊ะ หมามันไปกิน แต่ตามทุ่งนาเนี่ยเดินเล่นอยู่ในหมามันก็ไปกินคล้ายๆว่าเป็นหญ้าแถวนั้น กินมาแล้วมันก็อ้วกออกมา แต่ตอนนั้นก็นะก็มีคนเขาบอกว่าก็มัน ป่วยนี่แหละ หมามันป่วยนะมันก็อ้วกออกมา ก็เรียกว่ามีปัญญาเหมือนกันนะ ปัญญาอยู่ในตัวอยู่แล้วในสัญชาตญาณเลย เดี๋ยวมันรู้แบบนี้ได้เนี่ย จริงๆโลกของหมาแมวเนี่ยเขาไม่มีหมอหรอกนะ ไม่มีหมอแต่ก็ยังอยู่ได้นะ จริงๆมาดูคนเราเองดีกว่า ร่างกายเจ็บป่วยเนี่ย บางทีเราก็รู้เหมือนกันนะว่าควรทำอะไร ก็มียาก็กินไปนะ แต่คนเราเนี่ยมันรู้มากนะ ส่วนใหญ่มันรู้ในทางผิดเนี่ย เคยเห็นข่าวๆกันไหมว่า บางทีป่วยไปตามโรงพยาบาลเนี่ย หมอดูแลไม่ดีเนี่ย เอาไปทำร้ายหมอเขาซะอีก เรียกว่าก็น่าอายหมาอายแมวเหมือนกันเนี่ย หมาแมวเขาไม่มีโรงพยาบาลเขายังอยู่กันได้เลย ในโลกของเขาเนี่ยมีแค่หญ้าอะไรพวกนี้ก็ยังอยู่กันได้นะ คนเรานี่ ก็มีกันแต่ว่าด้วยความที่มันรู้นะ แต่ว่ารู้แบบเนี้ยมันเห็นกับตัวกันเกินไป มันรู้แล้วเอาเข้าตัวกันไปเจตนาที่ทำเนี่ยมันจึงเป็นการเบียดเบียนไป พอลงมือกระทำเนี่ย ด้วยความที่มันรู้แบบผิดๆมาเนี่ย มันก็ทำแบบผิดๆไป เนี่ยก็เรียกว่าส่วนใหญ่เราก็รู้กันอยู่แล้วล่ะ แต่ว่ามันเป็นการรู้ ที่มันเป็นไปเพื่อก่อให้เกิดความทุกข์ในใจเนี่ย แต่ทุกข์ขึ้นมาเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าตัวเองทุกข์อยู่ ทำผิดไปก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองทำผิด เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะ ก็ต้องใช้ปัญญานำเหมือนกัน ก็เคย เนี่ยเพิ่งได้อ่านมาเป็นนิทาน นะของครูบาอาจารย์ ท่านหนึ่งแล้วกัน ท่านก็ได้รวบรวมนิทานที่เคยเล่าไว้ ก็เป็นตัวอย่างของการเรียกว่า มีปัญญานำไว้ก่อน เรียกว่าอะไรอะไรมันก็เรียบง่าย นะ ไทยได้สะดวก ก็เป็นเรื่องราวที่ ท่านก็เล่านะว่าก็ใน สมัยก่อนแล้วกันก็ในอินเดียเนี่ยก็มี เป็นพราหมณ์ท่านหนึ่งเนี่ยเขาก็เป็นครูบาอาจารย์เลยนะ มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่ก็มาก ทีนี้ก็ด้วยความที่ พราหมณ์คนเนี้ยเขาก็เป็นคนที่ ตั้งอกตั้งใจในการสอนแล้วกัน ก็บอกไว้เลยว่าลูกศิษย์ต้องทำอะไรบ้าง อันไหนห้ามทำบ้าง บอกไว้อย่างเข้มงวดเลย ลูกศิษย์ที่ ด้วยความที่ก็เชื่อฟังนะ ครูบาอาจารย์ นะ ครูบาอาจารย์บอกอะไรทำตามหมดเลย แต่ถ้าว่าทำตามก็ด้วยว่าตามสั่งไปนะ ยังคิดอะไรเองไม่เป็น ก็มีวันหนึ่งเนี่ย ในพราหมณ์ผู้นี้เขาก็ต้องเดินทางไปณต่างจังหวัดเนี่ยก็เอาลูกศิษย์ไปด้วยอยู่ สามสี่ คน ก็นั่งรถเกวียนกันไปเนี่ยก็ใช้เป็นวัวเนี่ยก็ลากไป ตัวเองกับลูกศิษย์เนี่ยก็นั่งกันอยู่ท้ายเกวียนไป ก็ระหว่างทางเนี่ยก็ด้วยความที่ ก็เดินทางไกลนะ คนที่เป็นครูเนี่ยก็ได้นอนพักไป ก็ด้วยความที่เส้นทางในถนนหนทางมันก็ไม่ได้เรียบเหมือนในยุคสมัยนี้เนี่ย เจอหินบ้างทางขรุขระบ้าง นะข้าวของมันก็ย่อมตกเป็นธรรมดา ทีนี้ ผ้าโพกหัวเนี่ยของคนที่เป็นครูเนี่ย เขาก็ร่วงลงมา ร่วงตกถนนไป ก็ด้วยความที่ก็ไม่รู้ตัวนะ ก็เดินทางกันต่อไปเนี่ยก็เป็นกิโลเลย เดินไปสักระยะหนึ่งเนี่ย เอาผู้ที่เป็นครูก็ตื่นขึ้นมา สังเกตแล้วว่า ไอ้ผ้าโพกหัวเราหายไปไหนเนี่ย ก็จึงถามลูกศิษย์นะ ลูกศิษย์ก็เห็นอยู่ว่า ผ้าโพกหัวเนี่ยหล่นไปตั้งนานแล้ว หล่นไปไกลเลย ก็บอกครูไปตามนี้นะ ผู้ที่เป็นครู เอาทีนี้พราหมณ์ผู้ที่เป็นครูเนี่ยก็ด่ามาให้ว่า เอาทำไมไม่ไปเก็บล่ะ เห็นกันทั้งทีเนี่ย นี่ก็หลายกิโลเลยเนี่ย จะย้อนไปก็ตั้งไกล ทำไมไม่ช่วยเก็บ ลูกศิษย์ก็ตอบไปนะ ด้วยความซื่อๆว่า ก็อาจารย์เนี่ยยังไม่ได้สั่งมาเนี่ย ก็เลยไม่ไปเก็บ เรียกว่าเชื่อฟังมากนะ ปัญญามีนะ ปัญญามี ปัญญาฟังครูล้วนๆเลย เอาทีนี้ อาจารย์ก็หงุดหงิดเลยว่า เอ๊ะ ทำไมลูกศิษย์เราเนี่ยมันโง่กันขนาดนี้ ขนาดของหล่นเนี่ยมันยังไม่เก็บให้เลยเนี่ย ย้อนไปก็ตั้งไกล ทีนี้ก็ด้วยความหงุดหงิดแล้วล่ะ อ่ะ ไหนๆมันเป็นแบบนี้แล้ว เอากระดาษมา เอาอะไรมาเขียนเลย เรียกว่าจดรายการไว้ให้หมดเลยนะว่าถ้าอะไรมันหล่นมาเนี่ย อะไรมันหล่นมานะ ไอ้ตอนแรก ตอนแรกท่านบอกว่าถ้ามีอะไรหล่นให้เก็บก่อน ยังไม่ได้จดรายการไว้ให้ เอาทีนี้ก็ด้วยความที่ลูกศิษย์ก็ฟังต่อนะ ว่าอาจารย์บอกไว้แล้วว่า ถ้ามีอะไรหล่นมาเนี่ย เก็บไว้ก่อน ทีนี้ก็เดินทางกันต่อ เนี่ยอาจารย์ก็คอยหลับไปก่อน ระหว่างทางเนี่ย ถ้าใครเคยเห็นวัวนะ วัวควายเนี่ยเวลาแต่ก่อนเคยเห็นอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย เวลาเขาเดินไปไหนเนี่ย มันก็จะอุจจาระไปตามทางเลยแหละ ทีนี้ลูกศิษย์เห็นแล้วว่าระหว่างทางที่มันเดินทางมาเนี่ย วัวเขาก็อึไปตามทางเนี่ย ก็เห็นนะว่า เอ๊ะ เมื่อกี้อาจารย์เขาบอกไว้นี่ว่า อะไรหล่นเนี่ย เก็บไว้ก่อน อ้าว ลูกศิษย์ซื่อนะ ซื่อกันเกินไป ก็คอยเก็บตลอดทางเลยนะ วัวก็อึไป เดินไปอึไป ลูกศิษย์ก็คอยเก็บ ทีนี้มันจอดบ่อยๆเนี่ยสิ เกวียนมันจอดบ่อยๆ อาจารย์ก็ถามว่า เอ๊ะ มันจะจอดอะไรกันนักหนาเนี่ย ของมันหล่นอะไรกันเยอะแยะ ก็บอกไปว่า ก็ไล่เก็บอึวัวอยู่ครับ เห็นอาจารย์บอกว่าอะไรหล่นให้เก็บไว้ก่อน อาจารย์ก็หงุดหงิดไปกันใหญ่นะว่าอะไรมันจะซื่อบื้อขนาดนี้ หรือว่าปัญญามันไม่มีนะ จริงๆลูกศิษย์มีนะ ฟังทุกคำเลยนะ อาจารย์บอกยังไงทำหมดเลย ทีนี้อาจารย์เนี่ยจึงค่อยจดไป เอากระดาษมาจดไปครบทุกรายการเลย หรือว่าเช็คกันถี่ถ้วนเลย ไม่ขาดไม่เหลือแล้วล่ะ หรือว่าถ้ามันจะตกอะไรกว่านี้แล้วมันไม่เก็บเนี่ย เรียกว่ามันสุดจริงๆแล้ว ก็ต่อไป หรือว่ามันก็ไปเจอถนนหนทางที่มันก็ ลำบากแล้วกันนะ ขรุขระไปเลย เป็นหลุมเป็นบ่อ เรียกว่าหนักกว่าช่วงแรกอีก ทีนี้ด้วยความที่ มันเป็นหลุมเป็นบ่อหนักจริงๆเนี่ย เกวียนก็ลากไป วัวมันก็ลากไป มันก็ไม่รู้หรอก ทีนี้นอนไปนอนมาเนี่ย อาจารย์ตกรถ อาจารย์ตกไปนะ เอ้า ลูกศิษย์ ทำยังไงดี โยมว่าลูกศิษย์ทำยังไงกัน ลูกศิษย์ หยิบกระดาษมาดูนะว่า เอ๊ะ มันมีชื่ออาจารย์หรือเปล่า เอาไปดูแล้วมันไม่มีนะ อาจารย์ก็ตะโกนเรียกมาว่า เอ๊ะ หยุดก่อน หยุดก่อน เดี๋ยวมารอก่อนเนี่ย ลูกศิษย์ก็ดูอีกทีหนึ่งว่า เอาก็ไม่มีนี่นะ สงสัยอาจารย์จะทดสอบหรือเปล่าเนี่ย แต่คิดอย่างนี้นะ อาจารย์ก็โมโหนะ เนี่ย ไอ้ลูกศิษย์ก็ปัญญามันก็มีนะ มันฟังอาจารย์ทุกคำจริงๆนะ แต่ว่าถ้าจะพิจารณาเองเนี่ย มันไม่ทันเหมือนกัน ก็นึกว่าอาจารย์ทดสอบนะว่าอาจารย์หล่นมาทั้งทีเนี่ย ลูกศิษย์จะเชื่อฟังหรือเปล่า สรุปก็ไม่หยุดนะ ไปต่อ ลูกศิษย์ทิ้งไว้ตรงนั้นเลย คิดว่าอาจารย์ทดสอบ อาจารย์ก็วิ่งตามมา สุดท้ายก็ทันนะ ถ้าเป็นเราเนี่ยมันก็น่าเบิดกระโหลกลูกศิษย์ไปสักทีเหมือนกันนะ อะไรมันจะเชื่อฟังกันได้ขนาดนี้ มันก็จึงเป็นนิทานนะว่าสอนใจไปว่าสุดท้ายแล้ว ก็ให้ใช้ปัญญาบ้างนะ มีปัญญาบ้าง นะเราปฏิบัติกันทั้งทีนะ สังเกตดูว่าปัญญาเนี่ยมีกันหรือเปล่า มีอะไรเกิดขึ้นนะ ค่อยๆเท่าทันนะ นะ ให้เห็นว่าอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็ไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ให้มันเห็นอยู่อย่างนี้ ไม่ใช่ปฏิบัติไป แล้วจิตมันเสื่องซึมนะ มันซื่อ มันบื้ออยู่อย่างนั้น นะ จากการใช้ชีวิตเองก็ตามเนี่ย อย่างน้อยปัญญานำไปก่อน เราได้ยินได้ฟังมาเนี่ย แม้แต่พระศาสดาเองก็ได้ตรัสสอนไว้นะว่า แม้ว่าคนผู้ที่บอกกล่าวคำนั้นเนี่ย จะเป็นครูบาอาจารย์ของพวกเธอเองก็ตามเนี่ย ก็อย่าเพิ่งปลงใจเชื่อ แต่ถ้าพระพุทธองค์ท่านบอกแบบนี้เนี่ย ก็พึงทำตามนะ ก็อย่าฟังอะไรไปก็อย่าเพิ่งเชื่อ ให้ปัญญานี้มันเห็นด้วยตัวเองก่อน แต่อย่าไปซื่อบื้อนะ เหมือนนิทานเรื่องนี้เนี่ย ลูกศิษย์เขาก็ ซื่อนะ ฟังครูบาอาจารย์อย่างเต็มเลย เรียกว่า หาลูกศิษย์ดีกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วนะ ฟังกันเต็มที่เลย แต่ว่าในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย พระพุทธองค์ท่านสอนให้แต่ละคนเนี่ยมีปัญญาเฉพาะตนนะ ไม่ใช่ว่ามีปัญญาตามที่พระองค์ได้ตรัสได้บอกไว้ ถ้าตามที่พระองค์ตรัสเนี่ย แม้พระองค์จะบอกเองก็ตามก็อย่าเพิ่งเชื่อ ให้นำสิ่งที่พระองค์สอนเนี่ยไปลองปฏิบัติดูก่อน ให้ปัญญานั้นมันเห็นแจ้งกับตนนะ เมื่อเห็นแจ้งกับตนได้เนี่ย ก็ไม่ต้องเชื่ออีกต่อไป อยู่แบบเป็นปกติเลย เรียกว่าเห็นสิ่งเดียวกันนะ เห็นคล้ายกับที่พระองค์พระพุทธองค์ท่านเห็นเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นศรัทธาอันลงมั่นไปเลยนะ อยู่นอกเหนือเหตุ นอกเหนือผลไปอีก นอกเหนือความเชื่อกันไปอีก ไม่ใช่ว่าเรามีปัญญา แล้วศรัทธาเป็นเฉพาะคนไป ถ้าศรัทธานั้นนำมาซึ่งปัญญาเนี่ยก็พึงทำนะ ให้มันต่อยอดมาที่ปัญญาดีกว่า การปฏิบัติอะไรมันก็จึงเป็นไปด้วยปัญญานำอยู่ตลอดนะ ก็เชื่อนะก็เชื่อกันว่าหลักปฏิบัติแล้วกัน แต่ว่าก็ต้องค่อยๆเกลากันด้วยตัวเองด้วย นะปฏิบัติไปทุกข์ในใจมันค่อยๆหายไปหรือเปล่า หรือทุกข์มันมากขึ้น บางทีปฏิบัติไปตัวตนมากขึ้นเนี่ยต้องสำรวจนะนะ หรือทุกข์ในใจมันมากขึ้นเนี่ยสำรวจไปก่อน สังเกตกันที่ความทุกข์ดีกว่า ถ้าหนทางนี้มันเป็นไปเพื่อการดับทุกข์เนี่ย เราแทบไม่ต้องสังเกตอะไรอื่นเลยนะ สังเกตไปเลยว่าทุกข์มันหายไปมากน้อยขนาดไหน อย่างนี้ดีกว่า ก็เรียกว่าปัญญาก็พิจารณาไต่ตรองกันอยู่ตลอด ก็อันนี้ก็เป็นข้อคิดแล้วกันนะ ว่าการปฏิบัติอะไรก็ตามเนี่ย แม้แต่ในอริยมรรคเนี่ย ก็ปัญญานำนะ สัมมาทิฏฐิเป็นองค์นำ ก็ไม่ได้ปฏิบัติกันด้วยความเชื่อ นะเชื่อไปก็ไม่ได้เชื่อกันอย่างซื่อบื้อนะ เหมือนนิทานที่เล่าไป ก็พิจารณานะ พลิกแพลงกันได้ ไต่ตรองกันไป แล้วก็เป็นการค่อยๆยกระดับจิตใจเราไปเรื่อยๆอยู่นะ มีสัมมาทิฏฐิเป็นองค์นำเนี่ย แล้วก็วันนี้ก็พอสมควรแก่เวลานะ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้